หนังจากเกมอะไรวะเนี่ยแม่งทำผมร้องไห้ได้เนี่ยแย่โคตรแย่เลย หนังหมีรีวิว Exit แปด ทางออกหมายเลขแปด
Exit แปด ทางออกหมายเลขแปด
เมื่อทางออกนะครับไม่ใช่ทางรอดแต่มันคือบททดสอบจากเกมอินดี้สุดไวรัลสู่หนังระทึกขวัญจิตวิทยาที่น่าสนใจเรื่องหนึ่งเลยครับหนังไม่ได้แต่แค่ดัดแปลงนะครับผมมันกลับตีความใหม่อย่างมีชั้นเชิงเลยล่ะหนังได้เปลี่ยนจากเกมลูปสั้นๆที่แทบจะไม่มีบทพูดกันเลยเนี่ยกลายเป็นหนังที่ขับเคลื่อนด้วยอารมณ์แบบจัดๆเลยครับการกำกับของเกนคิคาวามุระเนี่ยช่วยสร้างความกังวลให้กับคนดูได้แบบเรื่อยๆเลยครับเหมือนกับเราเล่นเกมไปด้วยอ่ะแทนที่จะมาตุ้งแช่อะไรกันเยอะแยะเนี่ยหนังกลับเลือกที่จะใช้ความอาร์ตความสงบ สร้างบรรยากาศหลอนๆให้กับเราแทนนะครับแล้วก็การใช้เทคนิคแบบ long take เนี่ยก็โคตรจะเข้ากับหนังมากๆเลยฮะเริ่มตั้งแต่ฉากเปิดเรื่องมาเลยมันก็ทำให้เราได้กลายเป็นตัวละครตัวนั้นไปเลยนะครับแล้วอย่างการใช้กล้องแบบ Steadicam เนี่ยมันก็เหมาะกับหนังเรื่องนี้มากๆนะส่วนในด้านของดนตรีประกอบนะก็ผมก็รู้สึกว่ามันสร้างความกดดันได้ตลอดเรื่องนะด้วยการที่หนังมันทำเป็น loop นะดนตรีมันก็ loop ตามเรื่องราวเออแล้วเสียงฝีเท้าของไอ้ Walking Man เดินแตกๆๆเนี่ยนี่แม่งก็หลอนอยู่นะเอาจริงๆแล้วนักแสดงอย่างคาซุนารินิโนมิยะเนี่ยแม่งก็เล่นโคตรดีเลยครับผมอารมณ์ต่างๆแม่งทำได้ถึงมากอะความเจ็บปวดความเหนื่อยล้าโดยเฉพาะฉากดราม่าเนี่ยมันส่งผ่านมาทางสายตาของนักแสดงจริงๆก็คือเรื่องมันก็ส่งอะนักแสดงมันก็ส่งพอเพลงมาไอฉากนั้นคือแบบกูน้ำตาแตกเลยเขื่อนแตกเลยครับแบบกั้นไม่ไหวจริงๆฮะหนังยังแฝงการวิพากษ์สังคมญี่ปุ่นแบบหนักๆอยู่นะความที่จะเพิกเฉยต่อความไม่ถูกต้องเงี้ยความไม่กล้ายอมรับความจริงของชีวิตคนเมืองที่แสนจะวุ่นวายเหมือนกับว่าชีวิตจริงเนี่ยมันก็เต็มไปด้วยสิ่งที่ไม่ปกติอยู่ในลูปนี้อยู่แล้วอะก็ขึ้นอยู่กับว่าคุณจะเห็นมันหรือเปล่าแค่นั้นเองนะครับสรุปแล้วนะครับผมให้หนังเรื่องนี้ไปที่เก้าเต็มสิบคะแนนเลยครับคือหนังมันมาจากเกมอินดี้นะความเป็นอาร์ตมันก็เลยสูงนิดนึงเวลามันสร้างเป็นหนังก็อาจจะดูงงๆหน่อยอะฮะแล้วใครไปดูหนังเรื่องนี้มาแล้วรู้สึกเป็นยังไงบ้างน้ำตาไหลเหมือนผมหรือเปล่าหรือดูแล้วแบบงงๆไม่เข้าใจนะครับก็อย่าลืมคอมเมนต์มาบอกกันได้ด้านล่างนะครับแล้วเรื่องหน้าจะเป็นเรื่องอะไรอย่าลืมติดตามชมกับช่องหนังหมีรีวิวสำหรับวันนี้ไปแล้วครับบาย